สวัสดีครับ สวัสดีครับ นะครับ ผม Jom Kasakorn เจ้าของเพลงงามหยดย้อยนะครับ วันนี้ก็จะมีกิจกรรมดีๆ นะครับ มาร่วมสนุกกันนะครับ เป็นจะใดนะครับ รอผ่อกัน หนึ่งนะครับ หนึ่งก็คือกดติดตามเพจ Jom Kasakorn และแชร์ไปหื้อเปื้อนๆ และผู้ติดตามของคุณเด้อ สองนะครับ สร้างคลิปเรีลแล้วก็ใจ๊เพลงงามหยดย้อยในคลิปเรีลของคุณเด้อ <laughs> สามนะครับ ก็คือแท็กเพจ Jom Kasakorn นะครับ แล้วก็แฮชแท็กงามหยดย้อยนะครับ
ไป วันใดบ่ได้หันหน้าน้อง ไอ้ผ่อหน้ามากินข้าวบ่ลำ แต่ก็ฮู้ดีว่าหน้าอย่างอ้ายคงบ่กึ๊ดไปไกล คงได้แค่ฝันต่ออ้าย
นี่นะครับ เขียนก่อนที่คุณจะโพสต์นะครับ เขียนว่าร่วมกิจกรรมเพลงงามหยดย้อยนะครับ แล้วคุณก็ต้องเปิดเป็นสาธารณะไปเด้อนะครับ เฮาจะได้ฮู้เนาะ แล้วคุณก็แคปหน้าจอ แล้วก็อินบ็อกซ์มาทางเพจ Jom Kasakorn นะครับ เฮาจะได้ฮู้ว่าคุณร่วมกิจกรรมแล้ว สุดท้ายนี้นะครับ นะฮะ ผมขอขอบคุณนะครับ ที่มาฟังเพลงงามหยดย้อยนะครับ นะ ขั้นตอนวิธีทำนะครับ ผมจะขึ้นหื้อเน้อนะครับ และก็อันกิจกรรมนะครับ รางวัลต่างๆ เนาะ เดี๋ยวผมจะขึ้นหื้อนะครับ อ้าว ขอบคุณครับ ไปก่อน เกณฑ์การตัดสินกิจกรรมร่วมสนุกเพลงงามหยดย้อยคลิปเรีลนะครับ มีสามอันดับ อันดับที่ 1 ได้จำนวน 500 บาท อันดับที่ 2 ได้ 300 บาท อันดับที่ 3 ได้ 200 บาทนะครับ นะครับ ตัดสินจากยอดไลค์เท่ากับ 1 คะแนนนะครับ ใครไลค์เยอะนะฮะ ก็มีสิทธิ์เยอะเน้อนะครับ ชมเชยอย่าเพิ่งเสียใจ เราอุบไว้ก่อนนะ เรามีเซอร์ไพรส์ แล้วอย่าลืมมาร่วมสนุกกันนักๆ เน้อครับ ป้อแม่ปี้น้อง
ขั้นตอนที่ 1 นะครับ เข้าไปที่เพจ Jom Kasakorn นะครับ กดติดตามนะครับ จากนั้นไปที่จุด 3 จุดนะครับ ทางด้านขวานะครับ แล้วก็กดไปที่เชิญผู้ติดตามหรือเพื่อนของคุณนะครับ จากนั้นนะครับ ให้เราอัพคลิปรีลลงนะครับ ใช้เสียงนะครับ แผ่นเสียงของเพลงงามหยดย้อยนะครับ พิมพ์ไปได้เลยนะครับ จะเห็นนะครับ งามหยดย้อยนะครับ Jom Kasakorn กดบวกไปได้เลยครับ จากนั้นนะครับ เลือกท่อนที่เราต้องการที่จะเล่นในแผ่นเสียงวิดีโอของเราได้เลยนะครับ ความยาวของวิดีโอนะครับ ต้องเกิน 20 วินะครับผม จากนั้นเป็นขั้นตอนก่อนโพสต์นะครับ ให้เรากล่าวถึงนะครับ Jom Kasakorn คลิกไปที่เพจ Jom Kasakorn ได้เลยครับ จากนั้นพิมพ์ร่วมกิจกรรมเพลงงามหยดย้อยนะครับ แล้วกดแฮชแท็กนะครับ พิมพ์ว่างามหยดย้อยนะครับ จากนั้นเป็นขั้นตอนเปิดสาธารณะนะครับผม ใครที่ดูคลิปเร็วนี้ได้คือสาธารณะนะครับผม จากนั้นให้เราคลิกโพสต์ไปได้เลยนะครับ แล้วแคปหน้าโพสต์ของเรานะครับ เข้ามาส่งที่ข้อความของเพจ Jom Kasakorn นะครับ พิมพ์ว่าร่วมกิจกรรมนะครับ จากนั้นนะครับคุณจะส่งรูปภาพไม่ได้วิดีโอไม่ได้นะครับ ให้ออกมาที่ Messenger นะครับ เพื่อทำการส่งวิดีโอตรงหน้านี้เอานะครับผม อันนี้คือตัวอย่างนะครับ แล้วอย่าลืมทำคลิปสนุกๆมาร่วมกิจกรรมด้วยกันนะครับ